ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป tana on tour ก็ คลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิป เดินทางนะครับสำหรับเป็นคลิปแรกสำหรับเดินทางฉลองนะครับฉลองหนึ่งแสนวิวนะครับคลิปนี้
หนึ่งสองแป๊บ
ก็ฉลอง sub subscribe หนึ่งแสนวิวโดยการที่เราจะไป เดินทางไปญี่ปุ่นนะครับสำหรับคลิปนี้ จะเป็นการเดินทางไปญี่ปุ่นนั่นเองตอนนี้ผมก็ออกเดินทางจากบางสะพุงแล้วนะครับ ก็ใช้นี่แหละปิกอัพส่วนตัวนะครับเดินทางไปนะครับ เดินทางไปญี่ปุ่นจะพาครอบครัวไปประเทศญี่ปุ่นเอ๊ะทำไมรถคันนี้มัน ไม่ปิดฝาล่ะ จะสังเกตเห็นว่ารถคันนี้มันไม่ปิดฝานะ แล้วก็เดินทางชมบรรยากาศข้างทางก่อนนะครับ ฝาหลังมันเปิดนี่มันก็มันเห็นหรือเปล่านะรถคันนี้นะครับ จะสังเกตว่าฝาหลังมันจะฝาท้ายมันเปิดนะครับ รถ รถขนของนะครับ ยอดเลยก็ เดินทางไปญี่ปุ่น วันนี้ก็บอกลูกบอกลูกไว้ลูกชอบไปญี่ปุ่นสำหรับวันนี้ บอกอยากไปเที่ยวไหนลูกอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นโอเคเดี๋ยว จัดให้เลยยิบไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยวันนี้นะครับ เราต้องก่อนอื่นเราต้องขับรถไปก่อนรถปิกอัพเราไปก่อนนะครับก่อนที่จะไปญี่ปุ่นนะครับ
ให้หนูนะคะ
นี่ก็จะเป็นลูกตาลนะครับ
มันมีเที่ยหลาประตันนั่นร้านก็เดี๋ยวแกน้ำกับท่าน
โอ้ยตกเบาะ ตกเบาะ
เดี๋ยวก็หมดแล้วล่ะสิ้นเดือนนี้ก็หมดแล้วล่ะ
ก็เราแวะแวะซื้อลูกตาล
ฤดูมัน
นี่ค่ะ กำลังนอน
ขับรถมาดีๆนะเจอลูกตาลข้างทางโอ้โหนี่แถวนี้นี่หากินยากนะครับลูกตาล อันนี้ก็ผมก็มาถึงแล้วนะครับฮานะญี่ปุ่นนะครับ ฮานะ <laughs> อะไรฮานะนะครับ วันนี้ก็เด็กๆก็ไปถ่ายรูปกันแล้วนะครับ นี่เก็บภาพบรรยากาศมาให้สมาชิกได้ชมกันวันนี้ก็เราก็จะมาฉลอง หนึ่งแสนวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เก็บภาพบรรยากาศของฮานะญี่ปุ่นมาให้ สมาชิกได้ชมกันนะครับผมนี่ก็ ยังไงต้องขอขอบคุณสมาชิกด้วยนะครับเราจะเดินดู สำรวจพื้นที่ฮานะก่อนนะครับ หลังจากที่เราเลี้ยวรถเข้ามาแล้วนะครับ โอ้เจอมดกัดเลย โอ้โหนี่สุดยอดเลย เป็นการจัดสวนสไตล์ญี่ปุ่นโดยโดยโดยเฉพาะเลยนะครับ ผมต้องอาศัยร่มนะเพราะว่าร้อนมากเลยนะครับถ้า ถ้าไม่ใช้ร่มเนี่ยมันอันตรายกับกล้องเรานะครับ มันอาจจะแห้งได้สำหรับกล้อง GoPro นะ ตรงด้านนี้แล้วก็จะ เป็นสวนนะครับจัดสวนได้อย่างดีเลย สุดยอดเลย โอ้เรามาดูการสร้างสรรค์นะครับ สุดยอดเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้ความหมายนะครับว่ามันเป็นหมายความว่าไง แต่ว่าดูแล้วมันก็สวยงามนะครับ เออไม่เคยพบเคยเห็นเลยนะครับ เหมือนกับสวนญี่ปุ่นเลยนะครับ ต้องต้องใช้ร่มหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ไหว ถ้าเราไม่ใช้ร่มเนี่ยโอ้สุดยอดเลยมันจะร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ เก็บภาพบรรยากาศ มาให้สมาชิกได้ชมกันฉลองหนึ่งแสนซับตะไคร้นะครับผม สำหรับวันนี้ว่าผมจะสั่งอะไรกิน ที่ฮานะแห่งนี้นะครับฮานะ <laughs> อยู่ที่ บ้านวังสำราญนะครับเดี๋ยวเราเข้าไป นักท่องเที่ยวนี่มาเยอะนะเห็นไหมครับ เข้ามาเก็บบรรยากาศของ ความสวยงามของ แถวนี้นี่โอ้ถือว่ามาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเรา เดินดูก่อน โอ้มาเจอด้านหน้าเราก็จะเห็นเป็น ร้านเล็กๆเลย ร้านเล็กๆเลยนะครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับ เห็นครับจะสังเกตว่าจะเป็นร้านเนี่ย โอ้นี่ซากุระเลยนะครับสุดยอดเลย สวยงามอันนี้ก็ด้านหน้าเราก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ สุดยอดนะครับ ก็จะมีคนมาเก็บภาพเต็มเลยครับ สุดยอดเลย เหมือนเรามาอีกโลกหนึ่งนะครับ เหมือนเรามาอีกโลกหนึ่งเลยนะครับเนี่ย คนก็จะเยอะมาก ด้านในก็จะเป็นอะไรครับ เป็นอ๋อเป็นสถานที่ เล่น หมากกันนะครับเล่นอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป โอ้สุดยอดเลย เรามาดูสิ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์นักรบของญี่ปุ่นสมัย อะไรฮาโดะเฮโดะนะครับ สุดยอดเลยโอ้โหนี่ สุดยอดครับโอ้โห นี่คนก็ยังมาเก็บภาพกับนักรบกันเต็มเลย จะสังเกตว่าคนจะมาเก็บภาพกับนักรบ เยอะแยะมากมายเลยนะ ฮานะฮานะอ่า ฮานะฮานะคะ ฮานาก้านะครับฮานะโอเค ครับก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศวันนี้ก็มาฉลองหนึ่งแสนซับนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาทัวร์ทัวร์ญี่ปุ่นนะครับวันนี้นะ ทัวร์ญี่ปุ่นเลยนะครับแต่ว่าผมมาแบบ พูดว่าพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้นะ <laughs> นี่สุดยอดเลย แล้วเราก็จะเดินต่อไปนะครับ เก็บภาพบรรยากาศไป ผมต้อง ใช้ร่มนะครับเพราะมันร้อนมากเลยเดี๋ยวกลัวกล้องมันดับนะครับ ถ้าร้อนเกินไปก็กล้องจะทิ้งนะครับ เพราะงั้นนะครับเราก็ต้องใช้ร่มนะครับ นี่สุดยอด อืม ตรงด้านนี้ก็เราสามารถมาไหว้พระได้นะครับ ทางด้านนี้นะ เออ ร้อน ในที่สุดเราก็มาถึงญี่ปุ่นแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปปั้นนะครับ สัญลักษณ์ของ ซูโม่นะครับด้านหน้า ด้านในก็โอ้จะเป็นศิลปะนะครับ มีพระด้วยนะด้านในนะครับ เราจะเดินชมต่อ คนก็มาเยอะนะมาจากต่างจังหวัดนี่เยอะมากเลย นะครับ ตรงด้านนี้ห้ามเข้านะ ตรงนี้ก็จะมี ไอเย็นๆนะครับอ๋อตรงนี้เป็นมี coffee นะครับ มี coffee แล้วก็มีสถานที่เรานั่งด้วยนะครับ มาเก็บเกี่ยวบรรยากาศความร่มรื่นนะครับ สุดยอดเลย โอ้น้ำนี่ ไม่ต้องห่วงเลยนะสีของมันเขียวปี๋เลย นะครับน้ำนี่เขียวปี๋เลยครับ แล้วก็ร้อนๆเราก็มานี่ก่อนนะครับ มารับทานนมเย็นๆน้ำเย็นๆก่อนนะครับ โอ้สุดยอดเลย เครื่องดื่มฟรีนะครับวันนี้ก็ เครื่องดื่มเราก็ฟรีนะครับ เราก็มาดูว่าเมนูอะไรมีเมนมีเค้กด้วยนะโอ้โหสุดยอด
หนึ่งเรียกว่าสองค่ะ ไฟดับไหม ข้างล่างไฟดับไหมคะ
โชคดีเลยไฟดับเพราะว่าเสียงจะได้ไม่ ลิขสิทธิ์จะได้ไม่เข้านะครับ ไฟดับพอดี เดี๋ยวเรามา เย็น มีได้แล้วนะครับขอบคุณครับ สวยงามนะครับ น้ำก็เขียวดีเป็นธรรมชาติดีตรงนี้ก็ จะเป็นลานที่เราจะมานั่งกินกาแฟกินนมเย็นๆกันนะครับ ผมก็สั่งไว้แล้วล่ะเอาบัตรไปแลกนะครับ แล้วก็จะมาได้กินนมเย็นกันสำหรับวันนี้ โอ้สุดยอดเลย คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
เออเขาคงจะหลงทางหมดแล้วเนี่ย เนาะ ตรงโน้นนะบันไดขึ้นเป็นสูงขึ้นไม่ได้สูง
เป็นไงได้มาญี่ปุ่นแล้ว เป็นไงสุดยอดไหม ได้มาแล้วสมใจญี่ปุ่นละ
มาเล่นน้ำเลย
โอ้ย หลังจากที่ เราทานน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็มานั่งพักผ่อน โอ้เย็นสบายดีนะครับโซนนี้เย็นสบายดีมากเลยครับ สุดยอดเลย เย็นดีนะครับ เราก็จะเห็นเก็บภาพบรรยากาศมานะครับ มุมสูงมุมอะไรได้อยู่ชัดเจนอยู่นะครับ ทางด้านนี้ก็จะมีสถานที่นั่ง รับประทานนะครับ
ข้อไหนอะสวนสัตว์
หืม
สวนสัตว์
อยู่ตรงนู้นสวนสัตว์เนี่ยเดี๋ยวเราไปดู อันนี้ก็จะเป็นสาวๆญี่ปุ่นนี่ก็จะเพียบเลยนะครับเนี่ย โอ้สุดยอดเลย สังเกตชุดกิมิโนนะครับนี่อันนี้ก็ ชุดญี่ปุ่นพอดีพอดีเลยครับ เก็บภาพบรรยากาศมาให้สมาชิกได้ชมกัน ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้สมาชิกได้ชมกันตั้งแต่วันนี้ โอ้การจัดสวนนี่ถือว่าสวยงามนะครับ สังเกตสไตล์สวนญี่ปุ่นนะครับ สวยงามมากครับ
โอ้เจ็บ
สุดยอดเลย
โคตรไหน
ไป
มาไปดูสวนสัตว์
ต้นเลียวหันหน้ามาทางนี้หน่อย หันหน้ามาทางนี้หน่อยเออโอเคสวยพ่อถ่ายรูปให้ ไป
ถ้าไปปกเหรอ
สั่งอาหารกินกันเดี๋ยวผมขอสั่ง ซูชินะครับหนึ่งจาน
ซูชิอันนี้อะไรคะ
ซูชิหนึ่งจานมีอะไรกินบ้างครับ
มี ไข่ปลาแซลมอน
ไข่ปลาแซลมอนหนึ่งจานแล้วก็ อะไรอีกครับแม่ค้า
ลืม
อะไรแม่ค้าลืม เอาแบบดิบๆนะเดี๋ยวผมไปรอที่ร้าน
โอเค
โอเคครับผมเนี่ยเราสั่งอาหารโอเคเดี๋ยวผมจ่าย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เราสั่งอาหารเสร็จแล้วผมก็จะไปนั่งรอนะครับ นั่งรอกินที่ในร้านนี้ ร้านอาหาร
แม่คาตาไปติดนี่
สุดยอดเลย โอ้ปลาครับ ครับสวัสดีครับปลาครับใช่ไหมใช่ปลาครับไหมครับครับโอ้เรามาดูปลาก่อน
อุ้ย
ไหน
นู่นใต้น่ะ
เออไปเดินไปอีกเหรอเดินไปอีก นู่นไงตัวใหญ่มากเลยโอ้สุดยอดเลย โอ้โหนี่ สุดยอดเลยครับเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยนะปลาคาร์ฟนะ โอ้เป็นฝูงเลย สุดยอดเลยครับ
อุ้ย
อืมสุดยอดเลย
อุ้ย ไม่อารมณ์ลงนะไม่ค่ะ
สุดยอดเลยครับ
จะเจอเลย
อย่าไปทำมันแรงลูกมันจะตื่น
น่ะ
สวยงาม
ตื่นตื่นตื่น ตื่นตัว
เดี๋ยวเราไปนั่งกินกาแฟกันก่อนเมื่อกี้นี่สั่งซูชิไว้แล้ว
เฮ้ยพ่อ
เอาตะหลิวเข้าไปนั่งคนละฝั่งกับพ่อแม่ถ่ายรูปให้
โอ้ให้ ให้
ก็ถอดไง
ให้
มาแม่ถ่ายรูปให้
โอ้ เหนื่อย
เอามาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์เครื่องนั้น
โอ้ สุดยอดเลย
อันนี้มันที่หลิว
พอดีวันนี้ไม่ค่อยสบายนะเจ็บหลังนะครับวันนี้
เคยได้ยินนะว่ามันร้อน
ไก่ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่ละตัวนี้หน้าตาแปลกๆนะ ตัวนี้นี่สุดยอดเลย
พ่อตัวนี้เหมือนหมามาก
ตัวนี้นะ เออมันกำลังมาดูว่าเราให้อาหารอะไรมันกินหรือเปล่า ตัวนี้นะครับ ไก่ญี่ปุ่นโอ้ตัวนี้นี่
พ่อทำไมมันไม่กลัวเราเลย
หน้าตามันทำไมน่ารักเหมือนหมาจังเลยตัวนี้เนี่ย
เนี่ยเนี่ยไอตัวนี้เหมือนหมา
เออใช่ ตัวนี้นี่เหมือนหมามากเลยนะ
พ่อทำไมมันไม่กลัวเราเลย
แล้วก็มีขนอยู่ที่เท้าตีนของมันด้วยนะ
พ่อ ทำไมมันไม่กลัวเราเลย
ไม่กลัวเห็น
เนี่ย
อืมมาดู
มันไม่กลัวเราเลย
โอ้นี่จะเป็นไก่ฟ้านะครับ
พ่อมีห่านอียิปต์ด้วย
ไก่ฟ้าโอ้ไก่ฟ้าต่างๆนี่สวยงามนะครับ อืมสวยงามนะครับ เห็นไหมครับ
พ่อ ตัวนั้นเหมือนนกเลยอะ
อืม สวยสวย
ตัวนั้นเหมือนนกแก้วเลย
สวยมากเลย
ไอ้สีตัวนั้นน่ะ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 เหมือนนกแก้ว พ่อ
หืม
พ่อดูตรงนู้นดิโคตรเยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อืมเป็นบ้านเลยเดี๋ยวเป็นบ้านเลย
ดู
ดมก้นกันก็มีนะครับโอ้โห
สวัสดี